We've done a very nice job last hey, night. We're we're in the, we're in in the security prison in CFN's Yokohama base. Our intel shows that Children of Fallen Nation has four commanders. We've captured one, so there are three left. If we're lucky, we're going to bag another one today. It appears that Children of Fallen Nation's number three, Obama Takeishi, is assigned to take care of their supply base located here, Hong Kong Island. ราสึกว่าให้เป็นที่กลางทะเลใช่ไหมงานนี้ผมไม่รู้เนื้อเรื่องเลยฮะอังกฤษรัวๆเลยแย่จังฟังไม่ออก

ตายไวดีจังเลยเพราะฟันแนลว้าวทำฉากสวยอะโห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 เล็งแม่งทุกตัวเลยช้าอ่ะฟันแนวแล้วค่ะอื้ออื้อเร็วกันนัดละตัวเลยอะ่ะหมดเฮ้ยถ้าทางจะอันตรายน,น,น,น่นั่นเฮ้ยเล็งไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบูแล้วนะเจอละอล้เจอละเจอล้เจอละ,เ,ละเอาม้สายไปันแนวมนแนวเร็วการแถมหมดยัง Hello เอทางไหนอีก โอ้โหโอ้โโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้เย็นได้เย็นเย็นใจเย็นเย็นคุยกันได้ฮะคุยกันได้ฮะเรื่องนี้เราคุยกันได้เรื่องนี้เราคุยกันได้เะเยียบ้อยฮะหมดยี่ยิงฟันแนวพอมิสไซล์ห้างรู้สึกว่าเกมนี้มันง่ายตรงที่ว่ามิสไซล์มันเยอะดีสามสิบลูกเอ่ออ่า เชรโดนเล้งแล้วฮะโดนเล้งแล้วฮะอื้ออืออืมีอะไรจัดให้หมดเลยมิสตรงมิสไซต์กระสุนปืนธรรมดาเฮ้ยเร็วเกินไปหน่อยไหม ไปไหนเฮ้ยไปไหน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 โอ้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 โดนมิไซติดตามเอ้ยเ็งเว้ โอ้ยโอ้ยกระตุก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 มอสเก่งน่าดูเลยอืออืออือยิงอือยิงยิงยิงความเสียหายของคุ่นอยู่ที่30%ค่ะเราจะตาย4 30%เนี่ยบ้าชิบเลยระยะไกลละกันเออพลาดโดนฆ่าซะก่อน เฮ้ยเฮ้มันเก่งอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอื้อครับโถให้ตั้งตัวหน่อยดิโอ้โหไม่อีกละมุทนี่ตงมุ้สายอือหูสงบมิตยอีก อันนี้อยู่ไกลๆแต่แข่งมิไซน์อย่างเดียวแล้วครับสามสิบนับโอ้ยบ้าชิปมันต้านมิไซน์หมดเลยอือยิงไปอีกอือชิวโว้วโว้โวโวตามมิสไซน์หมดเลยดูฮะไมย่ยอมหรอก โอ้หายไปไหนระยะแค่นี้ไม่พลาดแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละเลิเจ็ดสิบละแปดสิบเฮ้ยอืมเอ้อ,อ,อโอ้โหมันยิงได้ทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้เรื่องนี้เราคุยกันได้ ใจเย็ยนๆนะฮะใจเย็ยนๆนฮะ,ะนนะโอ้โหไปสไกายเลยแล้วจะยิงยังไงล่ะครับโอ้ยไม่ถึง เอ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้วอุ้ยยอออีนิดเดียวเยี่ยมโอ้ยอืต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พยายามบินไปรอบๆเอ้ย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 บอสตายแต่กระสุนไม่ตายอีกเหรอจำอะไรอ่ะ มีเหรอเฮ้ยเราไม่ใช่น right. ี s <S ่พระเอกนะเฮ้ยมากคิดมิสไซเยอะเกินมิสไซมันเยอะไป Just keep eye that โอ <urai> ้เอาไปม <mouth. S 2> no ั่งสิมิสไซอะมีเยอะฝันแนวแล้โอ้ยเก่งเลยไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมิสไซตามมาเต็มเลยสีแดงเนี่ยลยฝันแนวแล้วค่ะ ออกตัวออดแรงเท่าเท่ากันเลยพร้อมยิงเลยไฟฟันแนวแล้วค่ะปล่ยให้หมดเล Weapon system mm failure? Some custom job this is! Colonel, I propose aborting the mission. We can still win this, Lieutenant. My weapons are down, but I can still pull Stay that range and snipe them with your L-gun. Okay, but don't let yourself get shot down this time. Let go of Mm -hmm. <sighs> what is it, Mariah? Oh, I just have a sudden headache. Oh, let is now usable. Uh, what's this headache? I can't concentrate at all. Oh, <laughs> My mm -hmm. reaction is very quick too. This goes on. Some I will be out of ammo soon. My missiles ready. I'm not ขอโทษเราไม่เห็นโอเคอยู่ตรงนั้นยังไงวะลอยฟันแนวแล้วค่ะมันเล็งไม่ได้อะขอโทษไม่เจออยูทางไหนวุ้ยทางไหนวุ้ยทขวาลอยๆไม่เจอเลย psycho Drone is now usable. Smart missiles ready. <laughs> <laughs> psycho Drone is now usable. shut down. Impossible. I'm not dead yet, Colonel. I'm oh, sorry to hear that. Fly Fun Down, okay! Abort mission! Mm. We're retreating now! Thank you, Colonel. And please come pick me up down here. Hey, Your headache any better yet, Mariah? Not yet. Lieutenant Yuliana Alexandrov. I think it's the name of that pilot we just shot down. Fly Fun Down, Elka!